ครับผมก็นะครับกราบสวัสดีนะครับสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยสวัสดีทุกคนนะครับกับผมแอปเปิลมาแล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นกับผมนะครับประเพณีไทยก็กราบสวัสดีนะครับทุกๆคนที่เข้ามาดูนะครับในส่วนของช่องเลขเด็ดแอปเปิลนะครับก็คือช่อง หลักแนวการคำนวณเพื่อเป็นแนวทางให้กับสมาชิกนักเสี่ยงโชคหลายคนนั่นเองนะครับ เอาละครับวันนี้นะครับหลายคนก็ทำงานนะครับก็ทำงานกันอย่างมีความสุขหลายคนก็อาจจะใช้ชีวิตพักผ่อนอยู่ก็ขอให้พักผ่อนกันอย่างมีความสุขวันนี้ผมมีแนวทางนะครับก็คือเป็นสูตรหวยเลขสามตัวตรงนะครับหลักคิดหลักแนวตรงนี้เนี่ยนะครับคิดว่าน่าจะผ่านได้ก็เลยเอาตรงนี้นะครับมาลงให้กับสมาชิกไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นเองนะครับครับผมแอปเปิลฝากไว้ด้วยนะครับช่องทางที่ติดต่อแอปเปิลเนี่ยนะครับก็จะสามารถที่จะแอดนะครับ เอ พี เจ็ดเจ็ด นะครับ อย่าลืมนะผมเราจะมีแอดนำหน้าทุกครั้งนะครับ แอด เอ พี เจ็ดเจ็ด นะครับเอาละทีนี้ หลังจากที่ท่านแอดไปนะครับก็สอบถามได้เดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าเกิดผมตอบช้าอาจจะมีช่วงยุ่งๆอยู่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นชุดสูตรหวยสามตัวตรงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสูตรหนึ่งชุดที่ผมนำมาลงให้กับสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางเป็นอีกหนึ่งแนวทางนั่นเองนะครับไปดูหลักร้อยนะครับหลักร้อยแน่นอนนะครับผมจะคำนวณโดยการนำตัวหลักหมื่นบวกกับตัวหลัก หน่วยนะครับทีนี้เราลองบวกดูว่ามันจะได้แต้มเท่าไหร่นะครับหกบวกศูนย์ได้หกทีนี้หกนะครับมันไม่ได้ในส่วนของตัวหลักร้อยเราก็ต้องหกนะครับก็ต้องบวกแปดใช่ไหมครับถ้าหกบวกแปดเรายืนตัวอยู่แล้วถ้าแปดเนี่ย ก็คือแปดเลยนะครับหกบวกศูนย์ได้หก หกบวกแปดเป็นสิบสี่ฉะนั้นเนี่ยให้ทุกคนใส่เลขสี่ไปเลยครับ ตัวที่หนึ่งของเราก็คือหลักร้อย พอเราได้หลักร้อยแล้วนะครับมาหาค่าในส่วนของตัว หลัก สิบนะครับทีนี้วิธีที่เราจะเริ่มที่หลักสิบเนี่ยนะครับ ต้องคิดทุกคนนะครับว่าคำว่าสี่เนี่ยมันก็อธิบายยากนะครับผมก็ <laughs> บางท่านอาจจะไม่เข้าใจเนาะไปเลยดีกว่าเนาะนะครับอ่ะโอเคนะครับทีนี้ผมขยับมานะนะครับขยับจากหลักหมื่นมาที่หลักแสนนะครับหลักแสนตัวนี้นะครับผมจะบวกสี่ของที่เพราะว่าผมบวกสี่ได้ผมก็ต้องเอาสี่เลยทีนี้นะครับอ่ะหนึ่งนะครับบวกสี่ นะครับก็คือหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่นะครับทีนี้ ให้ใช้หลักหน่วยเพิ่มไปหนึ่งแต้มก็คือให้บวกกันสองครั้งนะครับสี่บวกสองนะครับเป็นหก นะครับหกบวกสองเป็นแปด แปดบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบห้าให้เราเนี่ยใส่เลขห้า เจ็ดคงที่นะครับอย่าลืมเอาละทีนี้ไปดูที่หลักหน่วยกันนะครับหลักหน่วย Apple ใช้ตัวไหนเอ่ยหลักหน่วย Apple ก็มานี่เลยครับหลักแสนนะครับบวกกับตัวหลักพัน หลักแสนก็คือหนึ่งหลักพันก็คือเก้านะครับเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบจากนั้นให้ใช้หลักร้อยสองครั้ง สิบบวกสิบนะครับเท่ากับยี่สิบ ยี่สิบบวกสองได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งคงที่ นะครับเป็น ยี่สิบสามก็ให้เพื่อนเนี่ยนะครับผมใส่เลขสามเอาละทุกคนสามารถที่จะเพิ่มได้เพิ่มแต้มได้นะนะครับนะเพิ่มแต้มหน้าเพิ่มแต้มหลังได้นะครับแต่อย่าให้อย่าให้เยอะอย่าให้เพิ่มเกินแต้มของแต้มอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคทีนี้สูตรของเรานะครับมันเป็นสูตรสี่ห้าสามนี่ก็คือสูตรหางเดียวเนาะนี่ สิ่งสำคัญที่สุดผมชอบย้ำเสมอก็คือเลขสองตัวนั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับ เอาละ งวดที่หนึ่งหลังจากที่เรานะครับคำนวณออกมาได้แล้วนะครับที่สี่ห้าสามตัวที่เราคำนวณออกมาไปลุ้นดูนะครับ เอาละลุ้นดูกันแล้วนะครับก็คงจะถูกรางวัลนะครับถ้าใครใครซื้อลอตเตอรี่กันใช่ไหมครับออกสี่ห้าสามตรงๆนะครับเป็นงวดที่หนึ่ง หวังว่าแนวทางนี้จะเดินต่อนะครับในงวดที่สองสำหรับงวดที่สองก็คำนวณเหมือนเดิมนะครับในส่วนของตัวหลักร้อยหลักร้อยของเราใช้ตัวหลักหมื่นบวกพันนั่นเองนะครับหมื่นบวกพันก็คือหกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกแปดคงที่นะครับเป็นสิบเจ็ดถ้าอย่างนั้นให้นำเฉพาะตัวหลักหน่วยเลขเจ็ดของเรามาลงนะครับไปดูหลักสิบนะครับสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสองนะครับเป็นหก หกบวกสองเป็นแปดนั่นเองนะครับแปดตัวนี้นะครับบวกสอง เป็นสิบจากนั้นนะครับผม สิบนะครับบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดคงที่ นี่เห็นไหมครับสิบเอ็ดบวกเจ็ดนะครับผมเป็นสิบแปด นี่ หลักสิบของเราจากนั้นนะครับผมไปดูส่งตัวหลักหน่วยคำนวณเหมือนกันนะครับผมหลักหน่วยนะสอง นะครับบวกศูนย์ได้สอง สองบวกแปดนะครับเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบสองนั่นก็หมายความว่าให้เรานำเฉพาะตัวเลขสองนะครับมาลงเราจะได้ที่สามตัวตรงๆนะครับก็คือเลขเจ็ดแปดสองนั่นเองเห็นไหมครับสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับก็คือเลขแปดสองนะตัดเล่นด้วยทีนี้นะครับหลังจากที่เราคำนวณเสร็จมาแล้วเราไปซื้อลอตเตอรี่กันเนาะ ไปซื้อมาแล้วนะครับหวยออกเจ็ดแปดสองนะครับในงวดที่สองก็แสดงว่าดวงเราสมพงษ์กันนะครับสูตรหวยก็เลยเข้าฉะนั้นนะครับ เข้าเป็นงวดที่สองนะครับเอาละทีนี้สำหรับงวดที่สามนะครับก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีว่าจะเข้าหรือไม่นะครับงวดที่สามงวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ผมนะครับได้รวบรวมตัวที่มันเข้านั่นเองอ่ะทีนี้คำว่ารวบรวมตัวที่มันเข้าก็คือหนึ่งละนะครับหลักร้อยเข้าผมเอาหลักร้อยมาหลักสิบเข้าผมเอาหลักสิบมานะครับในส่วนของงวดที่ผ่านมานะครับ เอาละหลักร้อยก็เหมือนเดิมนะครับผมเจ็ดบวกสองนะครับเป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดให้ทุกคนนะครับแยกเฉพาะตัวหลักหน่วยเลขเจ็ดตัวเดียวนะครับ หลักสิบนะครับหลักสิบเนี่ยนะครับสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกแปดนะครับผมเป็นสิบหก สิบหกบวกสี่ ยี่สิบนะครับยี่สิบนะครับบวกเอ่อเจ็ดนะครับเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเจ็ด สามสี่ฉะนั้นเนี่ยสามสิบสี่นะครับก็ให้ใส่เลขสี่รู้สึกว่ามันจะหลุดหรือไม่นะครับงวดนี้ ต้องรอลุ้นกันนะครับมันมาอย่างนี้แล้ว อ๋อหลักหน่วยเหมือนเดิมนะครับผมนะสี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกอ่าห้าบวกสี่ นะครับห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวก เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกนะครับสิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ดใช่ไหมครับ นี่ ทีนี้นะครับเป็นสิบเจ็ดเนี่ยเอาละทีนี้เลขสามหลักนี้นะครับทุกท่านก็รู้อยู่แล้วว่าหวยมันออกอะไรนะผมจะบอกวิธีนะอ่ะสมมุตินะครับสมมุตินะอ่ะสมมุติเราได้ที่เจ็ดสี่เจ็ดนะ แล้วทีนี้เนี่ยนะครับในกรณีที่หวยนะครับออกอะไรครับออก สี่ เจ็ด แปดเอาละทีนี้ ในเมื่อสี่เจ็ดแปดนี้ทุกท่านเนี่ยนะครับจะต้องบวกตัวใดตัวหนึ่ง เพิ่มขึ้นไปหนึ่งแต้มระหว่างหลักร้อยกับตัวหลักหน่วย นะครับอ่ะผมให้ทุกท่านนะคือให้ให้บวกเพิ่มขึ้นไป ถ้าสมมุติว่าบวกเพิ่มขึ้นไปในส่วนของตัวนี้ก็จะถูกตรงๆก็ถูกโต๊ะแน่นอนจะถูกแน่นอนนะครับแต่ ทีนี้อย่าพึ่งนะครับเราต้องมาดูชุดนี้ก่อนจะให้ทุกคนเลือกว่าถ้าชุดนี้เนี่ยนะครับทุกคนมีเลขในใจอยู่แล้วก็เอาถ้าเกิดมันชนเลขในใจก็สามารถที่จะเอาหลักร้อยก็ได้หรือว่าหลักหน่วยก็ได้เพิ่มนั่นเองนะครับหนึ่งนะครับบวกแปด หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกแปดนะครับเป็นสิบเจ็ดเห็นไหมครับเราใส่เลขเจ็ดผมว่าน่าจะเป็นหลักหน่วยหรือเปล่าขยับมานะครับ เอ่อเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดนะครับสิบแปดบวกสิบแปด สามหก สามสิบหกบวกสอง สามแปดนะครับ สามแปดบวกหนึ่งเป็นสามเก้า สามสิบเก้าบวกเจ็ดนะครับเป็นสี่สิบหกนะครับฉะนั้นหกนี่ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับ หกนี่ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาแหละผมว่าถ้าอยู่ในนี้เนี่ย นะครับนะตัวสี่เรายังไม่ยุ่งเลยเนาะ เอ่อเก้าบวกห้าเป็นสิบสี่นะครับสิบสี่บวกแปด สิบสี่บวกแปดเท่ากับยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสี่เอาละทีนี้ นะครับเจ็ดหกสี่หางเดียวเน้นๆที่นี้นะครับทุกคนจะเพิ่มหลักร้อยหรือว่าจะเพิ่มหลักหน่วย ให้เลือกเอาทีนี้ถ้าสมมุติว่าเพิ่มหลักร้อยเข้าไปนะก็จะเป็นเลขแปดนะ แต่ถ้าเพิ่มในส่วนของตัวหลักหน่วยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขห้าอย่าลืม ให้เลือกเอานะครับฉะนั้นแอดเปิลขอเลือกเป็นที่ หลักร้อยดีกว่านะครับแอดเปิลขอเพิ่มไปที่หลักร้อยดีกว่า แต่ถ้าสมมุติว่าเพิ่มหลักร้อยก็ได้ที่แปดสี่เจ็ดก็ยังโต๊ดอยู่ดีนะครับหรือว่าเพิ่มตัวนี้ขึ้นไปก็จะเป็นเจ็ดสี่แปดก็โต๊ดอยู่ดีก็ให้เลือกเอาแล้วกันนะเอาโอเคนะทีนี้เวลาจับเนี่ยให้จับอย่างนี้นะครับเจ็ดหกสี่ นะครับแล้วก็แปด หกสี่เห็นไหมครับ เราจะได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับแค่คู่เดียว ทีนี้ถ้าสมมุติว่านะครับในกรณีที่ท่านอยากจะเพิ่มขึ้นไปอีกเนี่ยได้ก็ได้นะครับเอาละทีนี้ในเมื่อผมได้ที่เจ็ดหกสี่แล้วนะครับทีนี้กับแปดหกสี่เนี่ยนะครับผมเชื่อหลายคนเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนก็คงจะถูกใจแน่นอนกับเลขชุดนี้นะครับแปดหกสี่กับเจ็ดหกสี่ทีนี้นะครับผมจะมาเทียบสูตรเก่าให้ดู นะครับผมจะเทียบสูตรเก่าให้ดูสูตรเก่าในที่ว่านี้ก็คือหนึ่งละเป็นชุดสามตัวแต่ทีนี้เนี่ยชุดสามตัวตัวนี้นะครับเราจะไปสะดุดอยู่ช่วงงวดอ่าของ เจ็ดแปดสองนั่นเองนะครับทีนี้เห็นไหมครับเราไปสะดุดในช่วงเจ็ดแปดสองแต่ทีนี้คำว่าเจ็ดแปดสองเนี่ยนะครับตอนแรกมันได้สองเก้าเจ็ดอยู่แล้วใช่ไหม นะครับในหลักของเราคำนวณเนี่ยแต่ทีนี้เนี่ย นะครับถ้าหลักสิบเนี่ยมันไม่ได้นะครับให้ทุกคนแค่บวกแต้มตามกำหนดก็คือตามปกติแล้วทีนี้เนี่ยพอได้ผลลัพธ์ออกมาก็ให้ลบ นะครับก็ให้ลบไปเลย หรืออีกหนึ่งกรณีก็คือนะครับ อีกหนึ่งกรณีก็คือให้ท่านเนี่ยนะครับลด ลดในส่วนของตัวหลักสิบนะครับอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าบวกสามอยู่แล้วก็ให้ลดไป หนึ่งแต้มก็ได้แต่ทีนี้ Apple จะใช้ในลักษณะที่แบบ อ๋อไอ้นี่เองนะครับ อืม เดี๋ยวยังไงนะครับไปลุ้นดูนะครับถ้ามัน อ่าหรือยังไงผมก็อาจจะไม่ไม่ยอมใช้หลักสิบนะจริงๆแล้วหวยเนี่ยมันเลือกได้นะ นะครับอย่างที่ผมบอกก็คือหลักหลักร้อยนะ อ่าผมลองดูนะครับนี่เห็นไหมครับ ลองดูนะครับ ผมใช้สูตรนะครับแต่หลักร้อยเนี่ย เห็นไหมครับ ชุดนี้เนี่ยนะครับเป็นในส่วนของอีกหนึ่งชุดจริงๆแล้วหลักร้อยไม่ใช่เลขสี่นะครับหลักร้อยไม่ใช่เลขสี่แต่ทีนี้เนี่ยในกรณีที่ถ้าผมเปลี่ยนตัวหลักร้อยมันจะได้สี่นะแต่ถ้าบังเอิญจริงๆแล้วนะครับหลักร้อยเนี่ยปกติที่เราใช้อยู่เมื่อกี้เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย นี่นะครับตัวเนี้ยแล้วก็บวก แปด บวกเจ็ดบวกแปดนะครับเนี่ยตัวนี้ยังผิดเลยนี่ นะครับผมเพราะว่ามันเป็นของชุดแรก อ๋อหลักร้อยเป็นของชุดแรกก็คือใช้สูตรสูตรนี้นะครับมันจะเข้ากันเห็นไหมแต่พอมาใช้สูตรนี้นะครับสูตรนี้เนี่ยเขาใช้อย่างนี้หลักร้อยนะครับเขาใช้สอง นะครับบวกศูนย์สองครั้งได้สองและสองบวกสี่เป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวก ห้านี่ คงที่นะครับหลักร้อยเขาใช้ตัวนี้ทีนี้เราก็ต้องเอาตามเขาเลยหลักร้อยเห็นไหมครับสี่ นะครับบวกสอง สี่บวกสองเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามนะครับบวกหกเป็นสิบเก้าจากนั้นนะครับผมบวกห้าคงที่ สิบเก้าบวกห้าอะไรครับยี่สิบสี่นั่นก็หมายความว่าให้ตัดออกเฉพาะเลขสี่เอาละหลักร้อยได้มาแล้วทีนี้ไปดูในส่วนของตัวหลัก สิบนะครับอย่างเช่นอ่างวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหลักสิบของเราที่สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสาม นะครับอ่าสิบสามบวก สิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งนะครับผมเป็นสิบห้า นะครับเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสามเป็นสิบแปดเอ้ยจริงๆแล้วมันเข้านะเนี่ยเห็นไหม นะครับสิบห้าบวกสามเป็นสิบแปด นะครับจริงๆแล้วผมไปลงหาอะไรก็ไม่รู้เลขเก้านะ นะครับฉะนั้นมันก็จะได้ที่ตรงๆเลยนะแสดงว่าชุดนี้เนี่ยได้ตรงๆที่สอง แปด เจ็ดหางเดียวฉะนั้นนะครับชุดนี้ก็เหมือนกันเราก็ต้องทำตามเหมือนอ่าสูตรที่มันเดินจริงๆนะครับเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกแปดนะครับเป็นยี่อ่ายี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหกนะครับเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกเจ็ด สามสิบห้าจากนั้นนะครับผมสามสิบห้าบวกสาม เห็นไหมครับเป็นสามสิบแปด ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวหลักหน่วยเนาะหลักหน่วยก็เหมือนกันนะครับบวกใช้หลักพันเนี่ยสามครั้งจากนั้นนะครับสิบหน่วยเนี่ยแล้วก็แปดนี่มีแน่นอนคงที่นะครับ สูตรนี้นะครับเฉพาะสูตรนี้นะ เอาละทีนี้ลองนับดูนะครับศูนย์นะครับบวกสี่ได้สี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกแปดคงที่เป็นสิบเจ็ดเห็นไหมครับเราจะได้เลขเจ็ดแต่ เห็นไหมครับได้เลขเจ็ด นี่เลยนะครับแล้วก็หลักสิบเมื่อกี้ได้ตัวไหนครับได้เลขแปด หลักร้อยได้ตัวไหนครับได้สองเอาละทีนี้เราก็ได้สองแปดเจ็ดนะครับก็เข้าคู่โต๊ดเห็นไหมครับทีนี้ในส่วนของ งวดนี้นะครับในของงวดนี้ก็คือเห็นไหมเราขาดแค่หลักหน่วยทีนี้ หลักหน่วย Apple บวกไปหนึ่งเลยนะเห็นไหมถ้าในกรณีที่ทุกท่านเนี่ยอยากได้เลขคู่อย่างประมาณเนี้ย นะครับ หลักหน่วยวิธีคิดเนี่ยก็ให้ทุกคนใช้ในส่วนของตัวหลักพันบวกกันสามครั้งอย่างเช่นหนึ่งนะครับบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสามนะครับจากนั้นนะครับใช้สิบหน่วยนะครับสามบวกห้าเป็นแปดและก็บวกแปดคงที่เราจะได้ที่สิบหกนั่นเองฉะนั้นนะครับในงวดนี้นะครับก็ไปกันวางไปวางที่สี่แปดหกและสี่แปดเจ็ดชนแล้วใช่ไหมครับถ้ายังไม่ชนเนี่ยเดี๋ยวไปดูใหม่นะครับเอาละชุดนี้นะครับก็คือสี่แปดหกเนาะอ่าเปิ้ลก็จะเขียนไว้ก่อน สี่ แปดหกทำไมถึงเขียนไว้เพราะว่า เราจะได้รู้ว่าตัวชนนะครับตัวชนมันขึ้นอยู่ว่าเราจะ ตามหรือไม่ตามเท่านั้นเพราะว่าผมก็ทำให้เต็มที่แล้วนะครับทีนี้ไปดูนะครับตัวที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไอ้สูตรที่ผ่านมาที่เราคำนวณไปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ว่าได้เนี่ยคือเลขอะไรนะเมื่อกี้นี้ ใบแอปเปิลไปไหนเอ่ยนะครับใบแอปเปิลไปไหนเอ่ย อ๋อนี่นะครับเห็นไหมครับตัวที่เราคำนวณออกมาเมื่อกี้นี้นะครับคือตัวนี้และทีนี้ผมถามว่านะครับผมถามก่อนบ้าง อ่ะโอเคนะครับหลักที่เราคำนวณเนี่ยนะครับมันคนละหลักใช่ไหม อ่ะคนละหลักแน่นะแต่นะครับมันจะบังเอิญลงลงท้ายด้วยอ่าเจ็ดแปดอยู่นี้เหมือนกันคล้ายๆกันใช่ไหมครับแต่ทีนี้เพียงแต่ว่าในส่วนของสูตรที่หนึ่งเนี่ยหลักสิบเขาจะสลับตำแหน่งไปอยู่ในส่วน ในส่วนของหลักสิบนั่นแหละนะครับแต่แต่ว่าไอ้เพิ่งพูดผิดเองแต่แต่ว่าหกเนี่ยนะครับมัน เข้ามานี่แล้วทีนี้หกมาดูที่สูตรสอง หกมาย้ายมาอยู่สูตรสองได้ไงนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวเลขที่มันชนกันนะครับผมจะเห็นทันทีเลยว่าแปดหกสี่กับสี่แปดหกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแปดหกสี่กับสี่แปดหกแต่พูดไปพูดมาก็ตัวนี้มันเป็นเจ็ดหลักร้อยเพียงแต่ว่าชุดนี้เจ็ดหลักร้อยแต่ชุดนี้เจ็ดหลักหน่วยนั่นก็หมายความว่าตัวสำคัญที่จะแปลก็คือเลขเจ็ด นะครับที่จะแปลเป็นตัวอื่นได้อย่างเช่นนะครับทำไมถึงบอกว่าแปลเป็นตัวอื่นอ่ะดูนะครับมันจะแปลได้ แปลที่นี้ก็หมายความว่านะครับมันจะเข้ามาเสียบในตำแหน่งของอ่าตัวที่เราคำนวณได้นะครับอ่ะเอาตัวเน้นก่อนที่มันชนก็คือแปด อ่ะสี่แปดหกก่อนเนาะนี่ นะครับสี่ แปด หกนี่คือสูตรสอง นะครับก็คือตัวนี้ชุดนี้ที่นี้นะสี่แปดหกมาดูฝั่งนี้ครับ อันนี้นะครับถ้าเกิดไล่จริงๆก็แปดหกสี่เอาละทีนี้เห็นไหมครับเราจะได้ตัวชนทันทีเลยที่แปดหกสี่เห็นไหมครับทีนี้นะนะครับแปดหกสี่แล้วนะครับมันจะมีเจ็ดหกสี่อีก ทีนี้พอเจ็ดหกสี่แล้วเราไปดูตัวนี้ นะครับเจ็ดหกสี่เอาละทีนี้ตัวนี้มันจะได้เจ็ดแปดสี่ สี่แปดเจ็ดเนี่ยนั่นก็มันนั่นก็หมายความว่า เมื่อกี้นะครับ อ่าที่ผมบอกก็คือแปดหกสี่เนาะเราก็ขยับมาที่แปด หกสี่เอาละทีนี้ ทำไปทำมาเลขตัวเนี้ยมันสลับแค่ตำแหน่งตัวนี้ แล้วทีนี้นะชุดของไทย ก็น่าจะสลับตำแหน่งเหมือนกันได้ที่สี่แปดหกเห็นไหมครับ เอาละทีนี้มันก็จะได้ลงตัวอย่างนี้ฉะนั้นทุกคนเข้าใจแล้วหลักของการคำนวณหวยนะครับก็จะเป็นอ่าในเชิงนี้นะครับและเราเนี่ยพยายามจับจุดนะครับการดูคลิปให้จบนะครับก็คือเราจะเข้าใจในส่วนของเรื่องตัวเลขสองแต่ถ้าเราเปิดออกมาปุ๊บเราเลื่อนเลยเราจะไม่รู้ทันทีแล้วคำกล่าวหาตรงนั้นก็จะบอกว่าไม่เห็น นะครับไม่เห็นใช่ไหมครับอ่าโอเคใครที่ดูคลิปนี้ยังไงก็ขอให้มีความสุขนะครับในการรับชมแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยนะครับคืนนี้วันนี้หนึ่งทุ่มตรงนะครับเจอกันที่เพจนะครับแอดเปิลแน่นอนนะครับวันนี้ ใครอยากเรียนรู้สูตรสามตัวตรงๆนะครับวันนี้เจอกันที่เพจนะครับบางคนอาจจะถามใช่ไหมครับว่าเพจเนี่ยนะครับมันอยู่ตรงไหนของ Apple ง่ายๆนะครับผมเพจ Apple พิมพ์เข้าไปแค่นิดเดียวนะครับท่านจะได้เจอเองสำหรับวันนี้ผมลาไปแล้วนะครับอย่าลืมครับผมหลังจากดูคลิปนี้เสร็จนะครับก็ไปเลยนะครับ แปดหกสี่ สี่หกแปดด่วนเลยนะครับสำหรับวันนี้ไปนะครับสวัสดีครับ